มาครับวันนี้ เราได้ขาหมูมาครับนี่ เดี๋ยวเราจะไปทำต้มยำขาหมูแซ่บๆเลยนะครับ ไปชมกัน มาขั้นตอนแรก เรามาทำหมูเป็นชิ้นๆก่อนนะครับ หั่นเป็นชิ้นๆกัน เนี่ยติดหนังเนี่ยจะอร่อยนะกึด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 เวลาเคี้ยว อยากผัก <laughs> หั่นไป หั่นเป็นชิ้นๆนะครับ พอดีคำเราก็ได้มันไม่ต้องใหญ่มาก มานี่หมูเราหั่นเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะต้มเครื่อง ต้มยำก่อนนะ น้ำเริ่มเดือดแล้ว ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับใส่ไปก่อนนะเดี๋ยวรอน้ำเดือดแล้วเรามาใส่หมูกัน ไปมาน้ำเดือดแล้วนะครับ ใส่เกลือไปก่อนนิดหน่อยนะครับไม่ต้องเยอะเดี๋ยวเราจะปรุงเพิ่ม จากนั้นก็ หมูครับใส่ไป ขาหมูนี่มันจะเหนียวเหนียวหน่อยนะครับเราต้องใช้เวลาต้มนานหน่อย ตรงนี้ปล่อยให้ไฟทำงานไปก่อนนะครับ ต้มไปก่อนเดี๋ยวเรามาเตรียมอุปกรณ์อย่างอื่นของเราไปก่อน รอน้ำเดือด ไป นี่ครับระหว่างเราต้ม <coughs> ก็จะมีเหมือนฟองๆขึ้นมานะครับเราก็คอยช้อนออกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเศษของพวกสิ่งไม่สกปรกสิ่งสกปรก <laughs> อยู่ในพวกกระดูกพวกอะไรมันนะครับคอยตักออก ถ้าไม่ตักออกนี่น้ำมันก็จะแบบขุ่นๆทำให้ต้มยำเราไม่อร่อยนะครับ นี่ก็ตักไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าดูหมูมันจะเปื่อยขึ้นมาหน่อยนึงแล้วเราทำการปรุงกันนะครับ มาครับ หมูน่าจะได้ที่แล้ว เดี๋ยวเราจะต้มต่อไปก่อนจะปรุงไปก่อน สูตรนี้ใส่มะกอกด้วยนะครับ เพิ่มความ เปรี้ยวนิดนึง มะกอก ตามด้วย มะเขือเทศนะครับใส่ไป เสร็จแล้ว ใส่น้ำตาลลงไปนิดหน่อยนะครับ ไม่ต้องเยอะมาก ปลาร้า ไม่ใส่ก็ได้นะใครไม่ชอบใส่ก็ไม่ต้องใส่ รสดี ชูพลัง ชูรสชาติ ให้อาหาร แล้วก็คุณยายสู้ <laughs> ใส่หลายแซ่บหลาย ว้าว เสร็จปุ๊บ นี่ ใส่แล้วสูตรนี้เราใส่มะขามเปียกนะครับ เดี๋ยวรอมันเดือดอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเรามาชิมกัน ไป มาครับ เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกัน ว่าเป็นยังไง กำลังดี ใช้ได้ อร่อยแล้วครับ เดี๋ยวต้องเพิ่มความเปรี้ยวอีกนิดนึง นี่บีบมะนาวใส่ มาเริ่มได้ที่แล้ว เราใส่สมุนไพรแล้วกันนิดนึง <laughs> เพิ่มความหัวเราะ ไปพริก มะนาวนะครับ เพิ่มความหอม ได้รสชาติเปรี้ยวขึ้นมาหน่อย ไป พริกทอดนะครับ ทอดไว้ เพิ่มความซีดซาดนะครับ ตามด้วยต้นหอม พระเอกเรา นี่ กะเพรา จบเรียบร้อย ไปปิดฝาไปชิมกัน มาเรียบร้อยครับ ต้มยำขาหมูนะครับ ร้อนๆเลยนะ กับแกล้มก็ได้กับข้าวก็ดีนะครับ เพิ่มความดุดันนะครับ ก่อนชิม พริกป่นโรยหน้าไปก่อน นี่ นี่ร้อนๆเลยนะ สุกใหม่ๆ นี่ นี่มีความติดหนังนิดๆ อุ้ย กลมกล่อมเปรี้ยว ครบรสอ่ะ อร่อย โคตรโล่งคอเลยครับ สุดยอด ทำไมเลือกขาหมูอะผมชอบเนี่ย ความติดหนังมันนะเห็นปะนิดๆ ไป อร่อย ข้าวสวยร้อนๆนะ เด็ด โคตรโล่งคอเลย สดร้อนๆ นะฮะ ความหนาว ความหนาว อยากให้ชิมด้วยจริงๆ อร่อย ไป เจอกันคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ วิธีการทำในช่องสหายสายเมานะครับ เข้าไปดูได้ สวัสดี